สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน <coughs> นี่มาเอาฝุ่นไปใส่นาอีก
อืม
มีแต่ของดีๆ
ถือว่า
ขี้งัว บ่ต้องไปพึ่งปุ๋ยเคมี อันนี้ใส่งามคัก
ปุ๋ยธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ปุ๋ยปุ๋ยเคมี
อืม
ปุ๋ยคอกเพิ่น
อันนั้นไปทีมงานหนึ่ง อันนั้นทีมงานหลายคน
อืม
อันนี้ครอบครัวเจ้าของ
ถุงมันเอาถุง ออกปั๊มหน้าหัว
<laughs> อืม
ปากเพื่อนที่
เอาขี่วัวไปใส่
นี่แหละตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดจั่งจั่งซี้ล่ะ
เอาขี่วัวไปใส่นะบัดนี้
ขี้งัวไปใส่นา เตรียมไว้ท่าแป๊กปักดำฤดูกาลหน้า ตั้งแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม แต่กี้บ่มีรถ
บ่
หาบเอา
อืม
เคยหาบตัวเจ้าเนาะ
ว้าย สิบ่เคย
<laughs> โอ้ หาบไปใส่ตะกร้าเนาะ
<laughs> แต่ว่าก็โคตรขี้คร้านนี่ <laughs> แต่กี้คือขี้คร้าน
ห่วย ห่วย ตะกี้ใส่กับคู่ใส่กับตาหาบเนาะ
บ่ค่อย อืม
หาบไปใส่หน้าไหม อันนี้มีรถ
พ่อกับแม่บอกไปกวาดฝุ่นนี่ โบ๊ย
ห่วย
สุดยอดความขี้คร้านเดะ
เอออันนี้อันนี้เขาใช้รถ
อืม
เออ แต่แต่ไหมแต่เก่าหาบเอา
อืม
หาบใส่นา ลูกมันก็เลยใส่ไปเฮ็ดให้เบิด
<coughs> ถ้ามันขุดนี่หลายๆเดะนี่เนาะ
ขุดอยู่
สิขุดอยู่ติ
สิขุดแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแรงอยู่เดือนสามพุ่นน่ะค่อยขุด
อืม
ให้มันแรงไปโดนอีกก่อน บวชไปไทยไปเรื่อยๆแต่คันสิขุดคือกัน
อืม เนี่ย แนมเห็นมันสูงอยู่นะนี่
ขุดจนว่าพุ่นแล้ว หลายเดือนน่ะ แต่เขาขุด
ลงฮอด ลงฮอดพื้นเก่ามันน่ะ
เออ
ขุดแล้ว
ปวดเอาก่อน
อืม
เพราะว่ามัน มันตั้งหอดน้ำพุ่นเดือนสามพุ่นน่ะ
แต่มื้อนี้ไคแหน่อยู่พัฒนา มีถุงมีนี่มาใส่ เอารถใส่ไป แต่กี้เอาถังกระแป๋งแล้วหาบ
เออ
ไปใส่ตะกร้า ใส่นา
ตากระตาด้วย
อืม เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้น
อืม ซุมื้อนี้บ่ต้องห่วง เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่าแถวคุยน้าหลายดิที่เนี่ย
อืม
คุยน้าน้องสาวเอ แต่ของอยู่ตะกี้อยู่ผู้เดียว คนผู้เดียวตัว
เมื่อวานข้อยก็ได้รถหนึ่งต่อ
คนไปใช้ผู้เดียวสิ
เมื่อวานวินไปให้รถหนึ่ง ไคอยู่
อันอันคุณนี่นะ
อืม
บัดนี้เขาให้คนตีเขาให้คนขุดตี มันเขาจะเอาดินถมไหม
เขา ก็
บ่ได้ไปถามมัน
ว่าเอาไปให้ ว่าเอาไปให้พ่อใหญ่แพงว่าซั้น บ้านต้อน
โอ้ได้หมันนี่นะ
เออ ยายหมาน พี่นางหมาน
คุณไปหายายหมาน
เออ เมื่อวานก็เลยขอก่อนรถหนึ่ง
ก็สิถมที่
อืม ก็สิดีดเรือนเขา
ก็เลย เออก็สิถมเฮ็ด อืม
เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ <coughs> ทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่ง ขอคนละหนึ่งไลค์แหน่เด้อ ก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า
สวนสวนพวกนี้เจ้าผู้ใดเขาขายให้ พ่อที่ขายให้ อากาศอ่ะ